เป็นไรไม่เป็นไรรู้แล้วรู้แล้วจะได้ไม่รู้
หลังเงื่อนข่อยเด้อ
ยังไม่ได้ไลฟ์เลย
มาค่ะมาค่ะ บ่ายนี้มาทำอะไร
สวัสดีค่ะ เรามาเก็บ
เอาเร็วๆแม่ป้าดา
ข้าวกันนะคะเอฟ ซี นะคะ
เร็วๆก็หัน
มาเฮาเอาคนละห้าสิบอัน
ฮะ
ห้าสิบพอ
แม่บุญถินวางไว้ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวจะได้ได้คลิปอีกแล้วได้คลิปสวอีกแล้ว
มาหากินกับพอวอีกแล้ว
หากินกับสวได้แล้วก่อย
มาดูแม่ดานะการมัดเข้าแบบไหน
เดี๋ยวค่อยจะ
โอ้ยแม่ถินบอกข่าวดี ข่าวดีอะไรรู้ไหม
ได้ดำ
ถ้าพวกเราเกี่ยววันจันทร์เขาก็ไปศาลอีกพวกเราก็ได้เกี่ยว
วันจันทร์ก็ว่ากันไปอีกเลย
นั่นคือข่าวดีนะ
คือไปไว้แท้
ไปวันจันทร์นี่เหรอ
ใช่วันจันทร์
พวกเราก็เกี่ยววัน
โอ้ มีเพื่อนเราก็ได้เฮ่เฮ่
สวัสดีค่ะ
เราก็ได้เฮอีก
เรามาช่วยกันเก็บข้าวนะคะ เอฟ ซี
สนุกนะ
อย่าโยบดูเด้อเขาเจ้านะ
แม่บุญเทียนวางให้หน่อย
อย่าโยบดูเด้อ
วางทำไม
มัดยังไงงั้นนะมัดให้หน่อย
ก็เอาใครใครถนัดเอาแบบไหนก็เอา
ไม่ใช่ทำยังไง
หืม
ทำยังไง
แม่บุญถินบอก
ใช่
ก็มัดแบบนี้
อ่ะทำนี่นี่นี่ไอเนี้ยข้าวเนี่ยไอตอกเนี่ย
อืม เราก็มัดเลยเอวเท่าไหนก็มัดเลยนี่ ถ้าอยากได้ข้างหลังเหมือนแม่ดาก็ทำข้างหลังของแม่ถินถนัดข้างหน้าเอาเอามัดใส่เลย
อ่ะ
อืมใหญ่นี่แล้วก็มาแบบนี้ก็ได้นี่
ไปใส่หนู เมย์อยู่เพื่อนเด้
อาทิตย์ของอยู่ในบ้านเห็นปะ
ไม่เห็นอยู่ไหน
อยู่พี่เอาประตูมันเปิดพี่เอาไว้นั่นน่ะ
ข้างหลังเหรอ
เออ
ข้าวอันนี้มันโลดลุน
ยังไม่ได้เปิดเข้าข้างหลังเลย
ฮะ
ยังไม่ได้เปิดข้างหลังเลย
ข้างหลังเจ้าเปิดบ้านทิ้งไว้
นั่นแหละก็ยังไม่ได้เปิดออกมาข้างหลังเลย
โอ้ยร่วงหมดแล้วข้าวอันนี้
เอา
เกี่ยวจะว่าดูได้เรื่องเปิดแอร์ขนาด ป่านี่แล้วโทษบอกข่อยตั้งมือแรกแล้ว เอ็นซี่กันแอดเปิดแอร์ทิ้งไว้โอ้ยอย่ามาดูได้ก็ฮู้แล้ว
<laughs>
คนละเงิดหลาย
เออเงินหลาย
เราต้องใช้ปากกัดด้วยเหรอ
ไม่ได้ปากกัดก็ได้
เอ้าไหนนุอยู่ตรงไหน
ฮะ
โลไปลงคลิปแล้ว
เรียนวัด
อ้าวจะถ่ายนุก่อนเพราะถ่ายนุคลิปมันขึ้น
จะมัดข้าวเลยเหรอ
นะ
นี่ถ่ายสวนี่ก็ได้พี่
ป้าเขาอันนี้มันคือลนแท้
เออ
อืม
ถ่ายสวก็ขึ้นวันนั้นถ่ายสวได้หกเจ็ดพันหมด
ข้าวเจ้านี่มันหล่นหมดแล้วนี่
ต่อไปเจ้าก็ต้องอาศัยสวแล้วมัน
ฮะ
เนี่ยหากินกับสวได้แบบ
ไม่มีใครแล้ว
เอ้าเขามัดแบบนี้ไม่ได้
ไป
ไม่
มัดมัดใหญ่เหรอ
ไม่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 ได้มัดใหญ่ขนาดนั้นมันมัดไม่ได้นะ
เราถ่ายสวในสวทำงานในสวจะได้
ฮะ
มัดทีละหน่อยหน่อย
เอาหน่อยๆ
เขามัดกำ
เอาไม่ใช่อัน
เหรอ
เขามัดกำเอาทีละวันไม่ใช่มัดเป็นมัด
นี้เจ้าก็สิมัดใหญ่แต่จะเตียวเด้อ
เอาที่บ้านพี่มันนั้นใหญ่ๆอะ
บ้านเรานะ
โอ้
มันร่วงหมด
ตอกเขามัด
ย
แล้ว
มัดใหญ่นะนี่
ก็เจ้าสิตีเอา
เออเขาไม่ได้ใส่เครื่อง
ตีเอาก็ได้มันหล่นไว้นี่มันหมดแล้วนี่เขานี่
บอบออันพูดแม่ไม่ใช่อันพูดแม่ อีเบะพูดแม่
เขาจะตีอีเบะบ่
ไอชิมมามาเถอะนะ
มัดบ่เป็น
อือหือดอกสะแงงเนี่ยผักสะแงงผักสะแงง
นี่มันหล่นหมดแล้วนี่เขาอันนี้มันหล่นง่าย
อื
เนี่ยจำอันแม่บุญทินนี่เพิ่นพอดีนี่
อืม
พอดีตี
แมน
มันจะตีเอาบ่
เพิ่นว่าสิตีเอาแล้วเฮ็ดแบบแบบเก่าโบราณนะ
บ่มันมัน
ก็สิได้คอนเทนต์พร้อมอะนะ
มันมันตีเอามันก็สบายอยู่มันหน่อยเดียว มันสองแปลงสามแปลง
ฟางข้าวก็เอาไว้เลี้ยงวัว
อืมมันบ่ได้หลาย
เปี้ยงเอาไว้เฮ็ดซุ่ม
เอาวัวให้สองตัว
อืม
วัวพันธุ์บรามันแดง
สมัยแต่ก่อนก็มัดอย่างนี้นะ
ผู้ใด
หนูข้าวมันโล้น
โอ้ยหล่นขนาดเลยเนาะ
เอาฟางไว้เลี้ยงวัวต่อเลย
เดี๋ยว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 ช่างตั้มเอาเครื่องอัดฟางมา
สงสัยที่เลี้ยงอยู่หลังเฮือนพิชิต
ตอนนี้เขามีเครื่องอัดฟางแล้วนะ
เอ๊ะเมื่อกี้หนู
เอาสรุปแล้วได้กี่อันแล้วนั่นน่ะ มันจะหอบไปไหนอ่ะนะ
ชิดเขาแนะนำบอกว่า
ยายฮันนี่ถ่ายอะไรนะไม่ได้เห็นคนเลย
ต้องมัดแบบไหนนะเอาเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ผมมัดไม่เป็นพี่
เอ้านึกว่ามัดเป็นเห็นพูดอยู่เมื่อกี้นี้
โอ้มัดน้อยๆเอาไว้สิตีหรอกถ้ามัดใหญ่ไหลมันสิตียาก
โอ้
ก็คือนวด
หมดเรื่องนะแต่ไม่ทำไม่เป็น
นวดข้าว นวดข้าวนวดข้าว อย่าเป็นเยอะอย่าเป็นเยอะ
เป็นเยอะมันเหนื่อย
ผมว่าจะเลิกกินข้าวตั้งแต่ตอนดำนาแล้วแหละ ทำยากเหลือเกิน
รู้ท่าทางมานั่งท่าดีมากเลยวันนี้
มามานั่งคุมงาน
มานั่งคุ้มพุทธมานั่งคุ้มสวนี่ถ่ายสวนี่ครับ ผมให้สวได้ยอดวิวขึ้นด้วย เออ เราต้องสนับสนุนสวสวน่ารักทุกคนเลย
อันนี้อันนี้เป็นกำกำมัดมัดเล็ก ๆ เขาจะใช้คนตีไม่ใช้ไม่ใช้เครื่องนวดนะครับ
นี่นะมันหล่นง่ายได้
นะครับเอาเอา
ครับผมเขาเจ้าลนง่ายครับเขาเจ้าลนง่าย
ไปปุ๊บหล่นหมดแล้ว
เราอย่ายกบ่อย
ส่วนส่วนอันนี้ไม่มีใครมัดนะครับ
อีเบ้เด้มันบ่มัดแหม่อีเบ้
มาเป็นฮะ
มันไม่เป็น
เพิ่นว่างไว้ให้ซื้อเพิ่นว่า
อุ้ยขี้อะไรเนี่ย
ที่ปู
ฮะปูมันเหมือน
นี่
ไม่ใหญ่เนี่ย
ก็นึกว่าเราจะมัดไอ้เราเฮ็ดอีหยังของเราอ่ะเนี่ย
เพราะว่าตอนเช้า
ที่ไหนได้สอดได้เข้าไปเนี่ย สอดฟางไอ้สอดตอกเข้าไปแล้วมันจะไปเฉยว่าสัน
ตอนเช้าแต่นี่
บอกนุมา
ให้มามัดแล้วก็ขึ้นมาทางนี้มันยังไม่
มันยังไม่แห้ง
เกี่ยวข้าว
อ๋อแม่ทิน เจ้าเราเป็นคนมัด
ข้าวกันต่อเลยนะครับ
ล้อมมันสอด
หอบหอบวางกองอย่างเดียว
เออหอบ
ทั้งมัดทั้งเกี่ยวนะ
หล่นหมดแล้ว
ก็มีบ่าวนุนะมาลุยก่อน
มันหล่นเองนะยังไม่ได้ทำเลย
กำหกกำแล้วพี่ล้อมไม่รู้ว่าแปดกำนั่นบ่นี่นะ
เออเอาอีกอ่ะถามเขาก่อน
ทำไมอ่ะอัน
มันใหญ่ไป
เหรอ
เพราะเขาบอกว่าให้
เอาแค่หกก
เราทำน่ะ เราทำเป็นวางๆไปน่ะ
โอเคโอเคโอเค
ำนี่ดังอิด
ให้มันดัง
เลยนะ
ก็เมื่อเช้าตอนเช้าเนาะเขาจะไปมัดแต่เช้าแล้วมีหมอก
มีหมอกมีน้ำอยู่
ก็เอามาแบบนี้
นู่นนี่ไปแล้วเหรอ
ตรงนี้ไปลงคลิปก่อน
ไปแล้วนู่นนี่
ตรงนี้ไปลงคลิป
พี่ยังงงเด้อว่าทำไมทำอย่างเงี้ยไปซื้อมาใหม่แล้วคราวนี้มันใส่ข้างในไม่ได้จริง
ของแม่ดินมั่งนะคะ
คนปกติธรรมดา
ได้ล่าเป็นยังไง
เพื่อนวัด คนแก่แล้วงั้นแหละ
มันก็ไม่ค่อยแน่นเหมือนผู้ชาย
ไม่แน่นเออถ้าเช้าเช้าจะแน่นกว่านี้ใช่ไหม
แต่เขาแต่เดี๋ยวนี้นี่มันร่วงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเบาๆครับเบาๆเบา
ข้าวเจ้า
มันร่วง
ข้าวเจ้าบ่
ถ้าเรา
เจ้าบ่ไม่ข้าวปล่อยบ่
ไป
ๆเบาๆนะเบาๆวางเบา
ไอ้เช็ด คลิปพี่ครบแปดยังนะ
ไม่รู้สิไม่ใช่ของผม
แหมเขาพูดอย่างนี้นะเจ๊แม่บอกไม่รู้สิ
ๆโอ้โหดังอืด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 เลยครับ
อย่างนี้แหละ
เพิ่งจะเดินไปเมื่อกี้มาถามแปดนาที
ก็ดูให้หน่อยดิ
เขาเพิ่งได้สองนาทีเองบอกถึงแปดนาที
เออ
บอกแล้วนานี้ขาดเจ้ยไม่ได้ขาดเจ้ย
คนเยอะนะครับ แต่ดูนะครับ เรามาเป็นกำลังใจนะแม่บุญถินนะ เราไม่มีอะไรหรอกนะครับ เรามาเป็นกำลังใจนะ
แรกเลยนะว่าจะทำให้เป็น
ทำเป็นทุกคนแค่นี้ก็ดึงฟางแบบ
เอาเอาผมก็ทำเป็นนะครับ แต่ว่าผมไม่ทำนะ พูดตรงไปตรงมาเนาะ
ตรงๆนั่นแหละ
ผู้ชายเขายิ่งไวๆเนี่ยอันนี้มันไม่ไวแล้ว
โอ้นี่แหละเพราะว่า
มันยังไม่แห้ง
เดี๋ยวก้มลงไปหน้ามืดเข้าไปทำไงล่ะผม
นั่นแหละใช่แล้ว
บางคนเขาก็กำน้อยบางคนเขาก็กำใหญ่เนาะ
นี่อันนี้มันจะตีได้ง่ายใช่ไหม
อืมมันร่วงหมดแล้วกับข้าวนี่น่ะมันหล่นไว้ แต่ข้าวที่เรามาอีเตี้ยน่ะมันกับกอขอดิโอ้ยหล่น
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญ
หล่นเร็วนะอีเหี้ยมันหล่นเร็ว
อันนี้ก็จะหมดแล้วนี่ถ้าใคร
ฝั่งนี้ก็จะเป็นของแม่ดาแม่ดาก็จะมาฝั่งนี้นะคะ
แดดก็ร้อนนะครับแดดก็ร้อนมากเลย
นะคะถ้าคนมัดไม่เป็นก็จะทำให้หลุด
ทำไมมัน
ได้นะคะ
เราอยากมัน
บรรยากาศการ
จะมาเอาคลิปมั้ง
มัดก่อนข้าวของมัดเช้า
เราก็ย่างก่อนนะ
เป่านุไปแล้วเหรอ
แดดมันร้อนนะเขาได้แบบเขาเอาแค่คลิปเข้าไปกันแล้วนะ
คลิปเดี๋ยวก็มา
แบบนี้นะถ้าสองบาท
ป้าที่บ้านลองวังไหมปืด
สองบาทก็หมดแล้วนี่นะ
มัดเป็นแต่ไม่มัด
มัดข้าวแล้วกันนะ ดูบรรยากาศ
มัดเป็นแต่ไม่มัด
มัดแล้ว
มัดแล้วเหรอ
มัดแล้วสองมัดอ่ะ
ไม่ปลาทุระแม่ได้ยังได้แล้วนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วย
ไปธุระก่อนเดี๋ยวไปธุระก่อนนะ
ลงคลิปก่อนนะ
ไปลงคลิปโอ้ไปธุระไปลงคลิปก่อนนะโอ้สุดยอดจริง
ยังไม่ได้เหรอ
ๆเพิ่งได้สองนาทีเนี่ยชวนเขาไปแล้ว
ข้าวไม่หมดนะนี่
เอาหล่นมั่งเดี๋ยวนกให้นกเผื่อนก
ไปไหน
ไปเก็บเสื้อผ้าเจ้านั่นแหละ
ฮะ คิดมีเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ก็แม่เนี่ยเขาเอาไปซักเอามาให้ยัง
ใครเอาไปซัก ใครเอาไปซัก
นั่นแหละ
เอาไปซักยังไงอะ
ซักเครื่อง
ซักที่ไหน
ซักที่บ้านเขานั่นแหละ
ป้านี้เหรอ
อืม
เอาเหรอเอาไปไหม
ป้าชาวบ้านก็เอาไปซักจะไปเก็บมาเนี่ย
โอ้
ของที่ซักเสร็จแล้วเนี่ยมั้ง
เอาเหรอ
มัดนะคะ
โอ้โหร้อนหลังวุดๆเลย เอฟ ซี ทางบ้านแดดร้อน
อ่ะไม่ทิ้งสาธิตหน่อยอธิบายหน่อย
เขาใส่แล้วเขาใส่ตอกไปแล้วเขาใส่ตอกไปแล้ว
บอกไว้แล้วอ่ะมัดยังไง
เขามัดแบบนี้เนี่ยเขามัดที่บ้านอ่ะเพราะมันไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายเขาจะเร็วเลยเนี่ยเขาทำแบบนี้ก็เอาดึงเขาจะดึงแบบนี้เข้าไปเลย
ตอกตอกข้าวแล้วสินี่เขาใส่แล้วเขาจะมัด
ยางทางโน้นนะ
เล็กไปเขาบอกบางอันก็ใหญ่ไปบางอันก็เล็กไป
เออ
เหยียบด้วยนะครับเหยียบด้วยอันนั้นเหยียบด้วย
ร้อนหลังวุดๆเลย
ตอกแล้วนี่เออตอก
นี่อันนี้นะฝาดเอาอันนี้นะสำหรับฝาดเอา
ไว้แล้วก็เราก็ทำซ้อนนะตอกก็ทิ้งไป
ขุดปูคนดูต้องเยอะ
นี่นี่นี่เท้า
แล้ว
นี่นะ
ใส่
งานซ้ำซ้อน
ป้าบ้านจะได้มาขุดบ่อยๆ ได้คอนเทนต์จะขุดเยอะนะ เอาวันละพอกิน
เอาวันละยี่สิบตัวเหรอ
เอาวันเอาเอามือแล้วพ่อกิน คนคอยบ่เบื่อเบิง
เออใช่ เอาแค่คลิปเดียวเองนะ
ใช่ เอาคลิปเดียวแล้วก็ขุดปูเอา
อืม
โอ้กล่องอีเบตติอยู่นี่ โอ้อีเบสิบนาทีแล้วอีเบสิบนาทีแล้ว
ปิดไปเลย
ปิดไปเลย โยนทิ้งเลยนะ
ตอนนี้ทีมสาวๆนะครับทั้งเกี่ยวทั้งมัดนะครับ
กองไว้เฉยๆพี่ลาวันไม่ต้องใส่ตอก
ทำไมอ่ะ
มันซ้ำซ้อนเขา
ซ้ำซ้อนทำไมอ่ะ
ไม่ถนัด เขาไม่ถนัด คนมัดไม่ถนัด
อ๋อหมายถึงว่าเขาจะไปทำของเขาอย่างนี้เองเหรอ
กองให้เฉยกองรวมให้กองกลางเฉยเขาต้องไว้ข้างบน
งั้นก็วางข้างบนไป
วางตอกวางข้างบน
ไปแล้วบ่ได้คลิปแล้วบ่
น้อยไปน้อยไปใหญ่ๆหน่อยนึง
เอาเยอะเอาเยอะคุณ
เอาอยู่ข้างหน้าเขาจะให้ยังข้างหน้าข้างหน้าเขาจะให้ยัง
แดดร้อนมากเลย
เอาพี่ชัยไปใส่มือนี่
ไปหาหมอไม่มีใครอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
เอาเหรอ
เอาไม่มีเหรอ เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมกลับเดี๋ยวผมกลับไปเฝ้า เดี๋ยวเอาจักรยานไป
เมฆอยู่เมฆอยู่ที่ศาลาเศรษฐี
ฝั่งนู้นก็อยู่ด้านบน
เออไม่บ่าวนุไปอัพคลิปเมื่อกี้บ่าวนุมามัดข้าว
เดี๋ยวบอกนุมามามัด
กลับไปเฝ้าด้านหน้านะ เอฟ ซี
สลับกัน
ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมแม่ๆด้วยนะก็บรรยากาศยาม
เดี๋ยวดู
ถึงมาถึง
บ่ายนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
เมื่อย
ก็ทีม
เมื่อยกับรถ
เมื่อยครับ
เมื่อยจมเมื่อยเบา
เรานะฮะที่กลับมา
เจ๊ผู้เฒ่าคน
หลังจากเมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะ ทีม แม่ครัวนะคะ ที่ช่วยกันนะคะในการเกี่ยวข้าวนะคะ ที่ตั้งแต่ ไร่ที่ถึงนะคะหนึ่งสอง และสามนะคะก็ใช้เวลาด้วยกัน สองวันนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้สองวันเต็มนะคะ เมื่อวานนี้ประมาณช่วงบ่ายสองกว่าๆก็เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวลงคลิปก่อน ตรงนี้เราไปโดดบ้านก็ได้
เมื่อวานนี้นะคะ
มันก็ไม่ได้ปล่อย
มี
อยากให้เขาดูแล้ว
อาออนนะคะลูกเสือภาษา
พูดหยอกเนี่ย
ย่าพานะคะที่มาช่วยเกี่ยวข้าวด้วยนะคะทำให้
ขี่รถยังไงไม่เอา พี่เหยียบเท้าลง
เสร็จเร็วมากๆค่ะ และวันนี้เองนะคะ
ไปโตอยู่บ้าน
ล่าสุดเลยนะคะพาทุกท่านนะคะ มาดูเบื้องหลังการใช้ตอกนะคะ รัดข้าวค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดู กันเลยนะคะ
ไม่ดาเมื่อไหร่จะไปสวนมันนะ กลับจะกลับวันไหนล่ะ ไม่ ไปช่วงนี้พรุ่งนี้ผมก็ไป
ก่อนที่จะทำการมัดนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยด้านล่างนี่คือตอกนะคะ รู้สึกว่าคุณพลโทรมานะคะ ให้
เช้าหรือเตรียมรอเช้านะ
เอาตอกเนี่ยไปแช่น้ำนะคะ ตอกที่เห็นด้านหน้านี่คือ
ฟันใส่ฟันต่อไปมันจะได้ไม่ยิ้มสวยๆกับเขาบ้าง
ทำมาจากไม้ไผ่นะคะแล้วก็ทำการจับออกมาเป็นเส้นๆนะคะ
จะมีความมั่นใจ
เป็นเส้นๆและสามารถเก็บ ได้นานนะคะ เป็นปีๆ ก็จะมี
แล้วเรา
หลายขนาดนะคะ ขนาดเล็กเนี่ย ถ้าใครที่เคยกินเป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้มต่างๆเนี่ยคือเขาจะใช้เนี่ยแหละค่ะตอก
จะสวยขึ้นนะ พอใส่ฟันเสร็จมันจะไม่ใช่คนนี้แล้วนะ
แต่ว่าจะเขาจะทำเล็กกว่านี้นะคะ เป็นเส้นที่เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้แต่นี่คือทำเป็นตอกที่เอามาไว้
จริงนี่เป็นเรื่องจริงนะครับคนเราถ้า สมบูรณ์ ครบสามสิบสองเมื่อไหร่นะฟันครบเมื่อไหร่
มัดข้าวนะคะโดยเฉพาะนะคะ
มันจะดูดีขึ้น
ก่อนที่จะนำมาใช้งานนะคะ ต้องนำไปแช่น้ำก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้มันอ่อนตัวแล้วก็สามารถ
ไปเที่ยวนี้ไปใส่ฟันเลยใช่ไหม
มัดนะคะหรือรัดนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ยังอีกเหรอ
ไม่แข็งนั่นเอง ไปค่ะ
เราคิดว่าจะได้ใส่ฟันสวยๆแล้ว
อันนี้คือ ข้าวนะคะ ที่หลังจากที่เราเกี่ยว คือข้าวเนี่ยแห้งแล้วนะคะ ทุกคนแห้งแล้ว แล้วก็มัดมัดมัดไว้ อาจจะต้องรอถามลุงก็พี่ๆเนาะ ว่าจะตากไว้กี่แดดนะคะ เนี่ยถ้าจับดูไม่แน่นะคะ ถ้ามันมันแห้งแล้วเนี่ย ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะทำการ เรียกนะคะ รถติดต่อรถที่เป็นรถเกี่ยวข้าวหรือรถนะคะ รถนวดข้าวนะคะ
วัดฟันนี้
ได้เลยนะคะ
จะได้
เพราะว่าถ้าตากตากแดดนานเกินไปเนี่ย หลายๆแดดเนี่ย มันจะทำให้ข้าวมันเปราะมันแตกง่ายนะคะ ก็จะจะเห็นพี่ๆนะคะช่วยกัน
ไปโรงพยาบาลหรือไปบ้านก่อน
ช่วยกันดูว่ามันเป็นนี่
มารับนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ เวลาทำงานก่อนเนาะ ครับสวัสดีครับ
แล้วทำไมเพลงมันไม่มาไปถูกตัวไหนเนี่ย ว่าพี่มือหนูไปถูกตรงไหนมันถึงมาเพลงไม่ขึ้นมาเนี่ย
มัดข้าวนะคะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมา